สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อเอฟครับอายุสิบแปดปีครับศึกษาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีครับความสามารถพิเศษก็มีอยู่อย่างเดียวเลยครับ <laughs> การร้องเนี่ยแหละครับ ปัจจุบันนี้อยู่กับคุณแม่ครับคุณพ่อทำงานอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ทำงานรับจ้างทั่วไปคุณแม่ไม่ได้ทำอะไรครับเลี้ยงน้องตัวเล็กๆประมาณสี่ขวบครับ ก็พ่อกับแม่ก็แยกกันอยู่ตั้งแต่น้องยังเพิ่งเพิ่งแม่เพิ่งท้องอะครับพ่อก็ไป ค่อยส่งเงินมาทีละเดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมาเนี่ยครับส่งมาให้ ปีนึงก็กลับมาประมาณสักสามสี่ครั้งครับตอนนี้อยากอยากให้กลับมามากเลยครับอยากให้กลับมาเพราะน้องก็เริ่มโตแล้วด้วย อยากให้น้องอยู่กับคุณพ่อ ก็เดินสายประกวดไปเรื่อยครับ เก็บเงิน เอาพ่อกลับมา <laughs> กลับมาทำงานที่ระยองครับมาให้มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่ใกล้ๆกันมาเนี่ยครับแค่ขอแค่ครอบครัวอบอุ่นแค่นี้พอแล้วครับ อยู่กันเยอะๆ
แล้วจะร้องเพลงอะไรครับวันนี้
ซมซานครับของคุณครูชาตรีศรีชนครับ
โอ้
ดี
เลือกเพลงก็นำแล้วนะ
เลือกเพลงได้ใจ
ได้
ชอบชอบเพลงเก่าๆครับ
ได้ เออจะดูว่าจะร้องได้ซมซานขนาดไหน
ถ้าขึ้นหัวมา
นะ
ดีเนี่ยกลางท้ายต้องดีแน่ๆเลย
<laughs> อ่ะพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เชิญครับ
ซมซานทรมานมานานหลายปีขาดคนเมตตาปราณีขาดน้องพี่มานานแสนนาน พี่ถูกคนรัก ตัดรักจนเซ่อสมสารไกลพี่ไกล จากบ้าน สงสารสักคนเธอสาว เสสังยังสมสารใครกันเมตตาทุกวันที่มันผ่านมา ทุกหนักหนา สุดจะแบ่งเบา พี่ขาดญาติมิตร ขาดคู่ใกล้ชิดยามเหงาเป็นเรื่องจริง นะเจ้า อย่างเงางวยงงคนงาม จะเป็นด้วยบาปหรือบุญที่เคยทำมา พี่จึงมีแต่น้ำตาเป็นเพื่อนเรื่อยมาทุกยาม จะเป็นด้วยกรรมของพี่ที่ทำชาติก่อนเลวทรามจึงมีแต่คน มองข้ามกระทั่งนงรามที่เคยรัก กัน ซมซานเราซมซานมันเรื่อยเรื่อยไป จะจนหรือรวยก็ตายด้วยหัวใจของพี่แหลกรานขาดญาติพี่น้องขาดเนื้อทองเคยปองรักกันพอพบเธอเพอรำพัน พี่ซมซานสงสารเถิดเอ๋ย
ขอบคุณครับ
ธรรมาพี่จึงมีแต่น้ำตาเป็นเพื่อนเรื่อยมาทุก ยาม จะเป็นด้วยกรรมของพี่ที่ทำชาติก่อนเลวทรามจึงมีแต่คน มองข้ามกระทั่งนงรามที่เคยรัก กัน ซมซานเราซมซานมันเรื่อยเรื่อยไป จะจนหรือรวยก็ เธอสาว เสสังยังซมซานใครกันเมตตาทุกวันที่มันผ่านมา ทุกหนักหนา สุดจะแบ่งเบา พี่ขาดญาติมิตร ขาดคู่ใกล้ชิดยามเหงาเป็นเรื่องจริง นะเจ้า อย่างเงางวยงงคนงาม จะเป็นด้วยบาปหรือบุญที่เคย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อเอฟครับอายุสิบแปดปีครับศึกษาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีครับความสามารถพิเศษก็มีอยู่อย่างเดียวเลยครับ <laughs> การร้องเนี่ยแหละครับ ปัจจุบันนี้อยู่กับคุณแม่ครับคุณพ่อทำงานอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ทำงานรับจ้างทั่วไปคุณแม่ไม่ได้ทำอะไรครับเลี้ยงน้องตัวเล็กๆประมาณสี่ขวบครับ ก็พ่อกับแม่ก็แยกกันอยู่ตั้งแต่น้องยังเพิ่งเพิ่งแม่เพิ่งท้องอะครับพ่อก็ไป ค่อยส่งเงินมาทีละเดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมาเนี่ยครับส่งมาให้ ปีนึงก็กลับมาประมาณสักสามสี่ครั้งอะครับตอนนี้อยากอยากให้กลับมา
กลางท้ายต้องดีแน่ๆเลย
<laughs> อ่ะพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เชิญครับ
ซมซานทรมานมานานหลายปีขาดคนเมตตาปราณี ขาดน้องพี่มานานแสนนาน พี่ถูกคนรัก ตัดรักจนเซ่อโสมสารไกลพี่ไกล จากบ้าน สงสารสักคน
มากเลยครับอยากให้กลับมาเพราะน้องก็เริ่มโตแล้วด้วย อยากให้น้องอยู่กับคุณพ่อ ก็เดินสายประกวดไปเรื่อยครับ เก็บเงิน เอาพ่อกลับมา <laughs> กลับมาทำงานที่ระยองครับมาให้มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่ใกล้ๆกันประมาณนี้ครับแค่ขอแค่ครอบครัวอบอุ่นแค่นี้พอแล้วครับ อยู่กันเยอะๆ
แล้วจะร้องเพลงอะไรครับวันนี้
ซมซานครับของคุณครูชาตรีศรีชนครับ
โอ้
อ๋อ
ดี
เลือกเพลงก็นำแล้วนะ
เลือกเพลงได้ใจ
ได้
ชอบชอบเพลงเก่าๆครับ
ได้ เออจะดูว่าจะร้องได้ซมซานขนาดไหน
ถ้าขึ้นหัวมา
นะ
ดีเนี่ย